สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าว นี่เป็น ไอติมครับ เป็นไอติมครับ ข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มี
Wow.
เวเฟอร์เคลือบ คล้ายๆ ขนมอะไรสักอย่าง เราจะมากินกัน แกะเลยครับ มาลองชิมกันดู อร่อยหรือเปล่า จะเป็นแบบนี้ ว้าว ลองดูสิ เป็นไง ว้าว ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลตนะ
Wow.
ก็เป็นไอติมเนาะ เนี่ย เป็นไอติม ก็ นี่ ถ้าเป็นไอติมตักเขาก็เรียกกลวยครับ มันเหมือนที่จะเป็นกลวย แต่ว่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะ เวเฟอร์ป่ะ เนาะ น่าจะเป็นเวเฟอร์มั้ง เราลองชิมกันดู อร่อยใช้ได้ เนี่ยครับ อร่อย มันจะนุ่มๆ เป็นกล้วยไอติมที่อร่อย อันนี้ช็อกโกแลตมันก็อร่อยอยู่แล้วครับ หวานมัน เย็นด้วยเพิ่มคัน อร่อยมาก ไอติมโทสต์ เวเฟอร์ ไส้ช็อกโกแลต
Wow.
อร่อยด้วย อิ่มด้วยครับ เรียกว่าเป็นขนมปังรอบนอกก็ได้นะครับ ข้างในเป็นไอติม หวานมัน ครบเครื่อง อร่อยด้วย อิ่มด้วย มีประโยชน์ด้วย ครับผม หมดแล้ว มาต่อกันเลยครับ นี่ อันนี้ชิ้นหนึ่งครับ ไอติมโทสต์เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นโคโค่นัทมะพร้าวครับ อันนี้จะเป็นไส้มะพร้าว
Wow.
รอบนอกจะเป็นขนมปังกรอบ ไอขนมปังตัวเนี้ยที่เขาไปทำเป็นกลวยไอติมอะครับ อร่อย ที่ใส่กลวยเป็นไอติมตักอะเนาะ มาชิมกันเลย แกะเลยครับ ไปลุยนี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้
Wow.
แวบแวบแวบโอเคไปลุยกัน ก็จะเปิดออกมาแวบนี่ครับขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะว้าวขาวโอโม่ว้าวขาวโบ๊ะเลยนี่ดู มีรวงด้วยเหนียว <laughs> มันเดลี่ควีนเลยตีมเองนี่ก็แปะไปด้วยขนมปังกรอบครับเดี๋ยวเราลองกัดดูว่าอร่อยปะเอาเรื่องอยู่ เอาได้เลยนะ
Wow.
ไอติมน้องๆเดลี่ควีนเลยนะ อร่อย รสชาติไผ่ทองผสมเดลี่ควีนนะครับแต่อร่อยมาก อร่อยด้วย อิ่มด้วย มีประโยชน์ด้วย ชิ้นเดียวเอาอยู่ หายหิวเลยรับประกันครับ นี่กันครับแต่ว่ากินไอติมแล้วไม่อิ่ม กินไอติมเนี่ยอิ่ม มันมีขนมปัง <laughs> มีไส้ด้วย อร่อยมาก ยิ่งกินยิ่งอิ่มเยี่ยมอ่ะสุดยอดบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ไปละ